สวัสดีครับ MewSigma Podcast EP ที่ 21 นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงปรัชญาที่แข็งแกร่งทรงพลังอีกครั้งนะครับ คือปรัชญา Stoicism ในช่วงนี้ครับผมเปิดฟัง Stoicism ของคลิปต่างประเทศเยอะมาก เพื่อที่อยากจะนำมาให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ไปด้วยกันกับผมครับ เราจะได้มีจิตใจที่เข้มแข็งครับ และเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อสังคมไปด้วยกันนะครับ ผมนำเนื้อหามาจากคลิปต้นฉบับที่มีชื่อว่า Act as if nothing bother you จากช่อง Armor Wisdom ครับ ผมจะแปลเนื้อหาตามคลิปเลยนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันครับ ยิ่งคุณเปิดเผยความเจ็บปวดมากเท่าไหร่ คนอื่นอาจต้องการทำร้ายคุณมากขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นเสมอไป แต่เป็นเรื่องปกติครับ ที่จะมีใครบางคนนั้น ยินดีและชอบที่ได้เห็นคุณทนทุกข์ หรือถึงขั้นมีส่วนทำให้คุณเป็นแบบนั้น และทำให้แย่ลงกว่าเดิมครับ พฤติกรรมที่ซาดิสและความอิจฉานี้มีอยู่มากมาย และสามารถขัดขวางคุณจากการเติบโตทุกๆด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวของคุณ ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะไม่แสดงจุดอ่อนของคุณอาจกลายเป็นจุดแข็งของคุณครับ ลองจินตนาการดูครับว่าตัวเองเป็นต้นไม้ ท่ามกลางพายุแม้ใบไม้และกิ่งก้านจะพลิ้วไหว แต่ลำต้นยังคงแข็งอย่างรากลึกอยู่ในโลกครับ นี่คือภาพของความเงียบของปรัชญาสโตอิซิซึมที่เรากำลังจะได้ขัดเกลาคุณครับ เราจะพูดถึงว่าคุณจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร ถ้าหากคุณแสดงออกว่าคุณไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากสิ่งภายนอกอย่างง่ายดายนัก ซึ่งแต่ละความท้าทายครับจะสอนให้คุณเป็นเหมือนต้นไม้ที่ไม่มีอะไรสามารถมากวนใจคุณได้ คุณไม่ได้ปฏิเสธพายุ แต่เลือกที่จะไม่ปล่อยให้ฝนเปียกโชกและทำให้ลมพัดคุณล้มลงครับ เรียนรู้ที่จะเป็นนายแห่งโชคชะตาของตนเอง มั่นคงและเงียบสงบในทะเลแห่งความโกลาหล ในคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงหลักการสโตอิกทั้งหมด 13 ประการจากอีพิกเตตัสนักปรัชญาแห่งชาวสโตอิกผู้ยิ่งใหญ่ครับ นอกจากนี้ครับผมจะขอพาคุณไปรู้จักกับการที่เรารู้จักตัวเองครับ เป็นที่ที่ความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากเสียงฟ้าร้อง แต่มาจากความเงียบของแสงสว่างที่ส่องเป็นเส้นทางครับ ดังนั้นมาเข้าสู่สโตอิกหลักการที่ 1 กันครับ ให้ฟังเป็น2เท่าของที่คุณพูด ลองคิดดูครับว่าทำไมธรรมชาติถึงให้เรามี2หู แต่มีปากเพียงอันเดียว ไม่มีข้อผิดพลาดหรือความบังเอิญในเรื่องนี้ครับ เป็นจุดประสงค์ที่ชัดเจนครับในเบื้องหลังความเป็นจริงนี้ ที่เราจะไม่ตกหลุมรักเสียงของเรามากเท่ากับเราตกหลุมรักเสียงของผู้อื่น เสียงของการเรียนรู้ที่จะก้าวหน้าในชีวิตที่ไม่ใช่การพูดมากมายหรือเรื่อยเปื่อย ดังนั้นครับ จงตั้งใจรับฟังสิ่งที่บุคคลตรงหน้าคุณกำลังพูดให้มากขึ้น และไม่พูดมากจนเกินไปครับ ณ ตรงนี้ครับผมเสริมให้ว่า ถ้าบางบทสนทนาทำให้คุณอึดอัด หรือเป็นพิษต่อจิตใจของคุณ ก็สามารถเดินออกมาหรือหลีกเลี่ยงได้ครับผม ไม่จำเป็นต้องรับฟังตลอดเวลา มาที่ประการที่2ครับ ให้คุณลองนึกเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดจากสิ่งที่คุณกลัว หรือวิตกกังวลมากที่สุด และผลที่ตามมาร้ายแรงของมันครับ ปัญหาคือวันหนึ่งครับ เรากลัวหลายสิ่งหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นความวิตกจากความสัมพันธ์ ครอบครัว คู่รัก หน้าที่การงาน อีพิกเตตัสครับ เขาได้บอกว่า ให้คุณคิดว่าทุกสิ่งที่คุณกลัวนั้น ได้เกิดขึ้นแล้วครับ ดังนั้นสิ่งที่อาจเลวร้ายกว่านั้น ก็คงไม่มีแล้ว คราวนี้ครับจิตวิญญาณของคุณก็จะมีการพัฒนากลยุทธ์การรับมือเพื่อการก้าวไปข้างหน้า อย่างมั่นใจและเฉิดฉายได้ครับ มาที่ประการที่3ครับ เตรียมที่จะล้มเหลว เพราะมันเป็นหนทางเดียวที่จะก้าวหน้า เราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพื่อที่จะชาญฉลาดครับ และหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดอาจเกิดขึ้นกับคุณก็คือ การได้รับการพิจารณาและถูกทดสอบ นี่เป็นหนทางครับให้คุณพัฒนาทั้งอาชีพ และจิตใจส่วนตัวอย่างแท้จริงครับ นักปรัชญาสโตอิกครับ เขาเตือนเราว่า การตั้งใจเอาชนะไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราเติบโต ได้เท่ากับการตั้งใจที่จะลองผิดลองถูก อย่างยาวนานเพื่อผลลัพธ์และการเติบโตที่แท้จริงครับ เพราะเราจะลงมือทำไปเจอกับความผิดพลาดครับ และนั่นจะขัดเกลาเราให้เป็นเลิศ มาที่ประการที่4ครับ ระวังอันตรายของโชคลาภหรือความมั่งคั่งที่เข้ามาด้วยความเร็ว ความมั่งคั่งที่เราปรารถนานี้ครับนำมาซึ่งบุคคลที่โผล่มาจากที่ไหนเราก็ไม่ทราบ เพื่อรับผลประโยชน์จากโชคลาภของเรา และเสแสร้งแกล้งที่จะเป็นมิตรภาพที่พวกเขาไม่เคยสนใจและห่วงใยเรามาก่อนครับ สิ่งนี้ครับก็จะเห็นเป็นตัวอย่างได้มากมายนะครับในสังคมจากบุคคลที่ถูกลอตเตอรี่ และอยู่ๆก็มีผู้คนมากมายครับให้ความสนใจอย่างล้นหลามโดยที่ไม่เคยสนใจห่วงใยมาก่อน เมื่อเราเป็นเจ้าของทรัพยากรที่เป็นที่ปรารถนาอย่างสูงนี้ ตั้งแต่วินาทีนั้นเองครับที่วิญญาณของเราอาจเริ่มเป็นพิษในตัวเอง เมื่อเผชิญกับการสูญเสียคุณค่าทางใจของตัวคุณเองครับ มาที่ประการที่5ครับจำไว้เสมอครับว่าความตายรออยู่ที่ปลายทาง นี่ไม่ใช่ความฝันหรือคำแนะนำที่ให้มองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่การตระหนักว่าความตายคือจุดหมายปลายทางสุดท้ายของชีวิต ของการกระทำและความพยายามในชีวิตทั้งหมด เมื่อเรามีสิ่งนี้ในใจครับ เราจะเริ่มให้คุณค่ากับการใช้เวลาชีวิตที่เหลือนับจากนี้ ชีวิตที่มีจำกัดใช้มันอย่างคุ้มค่าครับ ด้วยหลักการเหล่านี้ครับ คุณจะไม่เห็นความพ่ายแพ้ในชีวิตอีกต่อไป เมื่อคุณรู้ว่าทั้งหมดนี้จบลงที่ลมหายใจสุดท้าย ความพ่ายแพ้จะไม่ใช่ความโชคร้าย แต่เราจะได้รับมุมมองต่อโลกนี้ที่สมจริงมากขึ้น และใช้เวลาแห่งชีวิตของเราครับ ให้ดีขึ้นอย่างแน่นอน มาที่ประการที่6ครับ ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้น อยู่ในจิตใจที่พึงพอใจ จิตใจที่ไม่กังวลกับสิ่งที่ไม่มี และยินดีกับสิ่งที่ตนมีครับ การสะท้อนนี้เป็นมากกว่าความคิด เป็นคำแนะนำให้เรียนรู้ที่จะเลิกทุกข์กับความร่ำรวยที่ยังมาไม่ถึง หรือยังไม่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา เพราะในขณะที่เรานั้นอนุญาตให้ตัวเองบ่นและคร่ำครวญถึงสิ่งที่เราขาด เราได้สูญเสียนาทีแห่งความสุขอันมีค่าไปครับ ซึ่งเราสามารถขอบคุณสิ่งที่เราทำมาได้สำเร็จ ซึ่งเกินกว่าที่สายตาของเราจะถูกฝึกฝนให้ชื่นชมครับ การเป็นคนมั่งคั่งจึงอยู่เหนือสิ่งอื่นใดครับ คือการเป็นคนที่มีความสุข มาที่ประการข้อที่ 7 ครับ รวมความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ามาในชีวิตคุณครับ การที่โอ้อวดความภาคภูมิใจในความรู้ทำให้เราห่างไกลจากความรู้ที่แท้จริงครับ ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการเชื่อว่าเราไม่รู้สิ่งใดเลย จงมองทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผ่านสายตาของความเป็นเด็กในตัวเรา ตื่นเต้นที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่เราไม่เคยรู้ ปรารถนาที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับ และน้อมรับคำแนะนำที่จะนำพาคุณไปสู่การตื่นรู้ทางความคิดจิตใจครับ มาที่ประการที่ 8 ครับ ความรู้สึกผิดนั้นเป็นดั่งโรคระบาด คนใจแคบตำหนิผู้อื่น คนธรรมดาตำหนิตัวเอง แต่คนชาญฉลาดนั้น มองความรู้สึกผิดทั้งหมดครับ เป็นเพียงความโง่เขลา ในปัจจุบันถึงเวลาที่เราต้องยกให้ความรู้สึกผิด เป็นความรู้สึกที่ต้องกำจัดออกไปจากชีวิตเราครับ ทางเดียวที่จะชนะความรู้สึกผิด คือการปฏิเสธที่จะอยู่กับมันครับ เนื่องจากความรู้สึกผิดนั้นครับ ส่งผลให้เป็นเส้นทางที่ง่ายครับสำหรับการโทษผู้อื่นหรือตัวเอง เราจึงละทิ้งความรับผิดชอบในการแก้ไขข้อผิดพลาดอย่างสมบูรณ์ จึงหันไปหาสิ่งล่อใจครับหรือความสุขชั่วคราวเพื่อหลีกหนีความรับผิดชอบเหล่านั้น มีเฉพาะกลุ่มคนครับที่ขับเคลื่อนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะเอาชนะเท่านั้นครับที่สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกผิด และยังสามารถรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองได้ มาที่ประการที่ 9 ครับ สร้างพันธมิตรกับผู้คนที่มุ่งมั่นกับชัยชนะ เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจครับ เมื่อเวลามีคนจามอยู่ใกล้ๆ เราจะรีบพยายามออกห่างเพราะกลัวว่าพวกเขาจะแพร่เชื้อให้กับเรา แต่เรากลับไม่ระมัดระวังครับที่จะหลีกเลี่ยงการติดเชื้อที่อันตรายถึงชีวิตที่สุดที่เราเผชิญอยู่ทุกวันครับ นั่นคือพฤติกรรม วิธีคิด วิถีชีวิตของผู้คนที่เราผูกมิตรด้วยนั่นเอง อีพิกเตตัสครับได้ทิ้งคำแนะนำที่ชาญฉลาดนี้ไว้ครับว่า จงล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่ทำให้เราอยากได้พบกับตัวเองในแบบที่ดีที่สุดครับ เพราะพฤติกรรมของคนรอบข้างนั้น มีอิทธิพลอย่างมากต่อสภาพจิตใจของเรา มีคนที่คอยดูดพลังงานของเราและทำลายวันของเราอยู่ครับ ดังนั้นหนึ่งในการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุดที่เราสามารถทำได้ คือการสร้างพันธมิตรกับผู้ที่นำความรู้สึกดีๆเข้ามาในชีวิตเราครับ และบอกลาผู้ที่มีความสามารถในการทำให้เราเสียใจที่เกิดมา มาที่ข้อที่ 10 ครับ จงอย่าลืมว่าปฏิกิริยาของคุณนั้นกำหนดโชคชะตาของคุณ เราไม่ควรมองข้ามเรื่องปฏิกิริยาหรือการตอบสนองของคุณครับ เพราะมันจะบ่งบอกถึงความสำเร็จของเราหรือความล้มเหลว อิพิกเตตัสครับ เขาเคร่งครัดมากครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาบอกว่า เราไม่สามารถเลือกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ แต่เราเลือกได้ครับว่าจะจัดการกับมันอย่างไร เรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจครับอาจเกิดขึ้นกับเราได้เสมอ แต่สิ่งที่เราเลือกที่จะกระทำจากการมาถึงของมันครับ ที่จะตีตราให้กับตัวตนของเรา บางคนการหย่าร้างอาจหมายถึง การเข้าสู่โลกแห่งภาวะซึมเศร้าและการตกเป็นเหยื่อ ตรงกันข้ามครับสำหรับอิพิกเตตัส มันเป็นโอกาสทองที่จะเริ่มต้นบนเส้นทางแห่งความรู้ในตัวเอง จำไว้ครับว่าชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณครับ แต่เป็นสิ่งที่คุณเลือกจะทำสิ่งใดกับมัน มาที่ประการข้อที่ 11 ครับ ควบคุมชีวิตของตัวคุณเอง เมื่อคุณปล่อยให้ความคิดเห็นและทัศนคติของผู้อื่นครับมารบกวนคุณได้ นั่นคือการมอบอำนาจควบคุมชีวิตของคุณให้กับผู้อื่น ใครก็ตามครับที่สามารถทำให้คุณโกรธได้กลายเป็นนายของคุณ แต่อย่างไรก็ตาม บุคคลนั้นจะทำให้คุณโกรธได้ก็ต่อเมื่อ คุณอนุญาตให้ตัวคุณครับถูกรบกวนจิตใจจากพวกเขา มีผู้คนจำนวนไม่น้อยครับในชีวิตที่พร้อมจะพาคุณไปสู่หายนะทางอารมณ์ และกุญแจดอกสุดท้ายที่จะป้องกันสิ่งนี้ครับ คือการยืนหยัดเชื่อมั่นในจิตใจ ป้องกันไม่ให้เราได้รับผลกระทบจากทัศนคติของผู้อื่น เพราะแน่นอนครับว่า แต่ละคนเป็นเจ้าของสิ่งที่พวกเขาพูด และสิ่งที่พวกเขาตัดสินใจรับฟัง มาที่ประการที่ข้อ 12 ครับ มิตรภาพอยู่เหนือความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นคือการมีเพื่อนแท้ครับ เพราะพวกเขาจะอยู่เคียงข้าง เพื่อคอยสนับสนุนเรา หากวันหนึ่งครับโชคลาภทางวัตถุของเราหมดไป จงอุทิศตนเพื่อปลูกฝังมิตรภาพที่แท้จริงไว้ครับ และคุณจะสร้างผลกำไรมหาศาลในการลงทุนระยะยาว มาที่ประการสุดท้ายครับ ประการที่ 13 หยุดกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณครับ คุณเป็นเจ้าของความคิดเห็นของคุณ คุณมีความปรารถนาและความกระตือรือร้นในการค้นหาคำตอบของสิ่งต่างๆ แต่จงไว้ครับว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณนั้นควบคุมไม่ได้เลย และไม่มีความพยายามหรือวิธีใดที่จะควบคุมได้เลย ดังนั้นครับ การกังวลและขมขื่นกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นั้น เป็นเพียงการตัดสินใจที่จะเสียเวลาเท่านั้นครับ เราถูกปลูกฝังค่านิยมเหล่านี้ ที่เรามีความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ก็เป็นความรับผิดชอบของเราเช่นกันครับ ที่จะต้องปล่อยวางสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา และปล่อยให้มันเป็นไปเช่นนั้นครับ หลักการสโตอิกครับที่ผมได้นำมาแบ่งปันในวันนี้ จะนำทางเราในช่วงเวลาที่เลวร้ายของชีวิตได้ครับ เพื่อการก้าวไปข้างหน้า แข็งแกร่งดุจหินผาที่ไม่มีวันแตกสลายครับ ในชีวิตครับ เมื่อมีเรื่องแย่ๆเข้ามาหรือความเลวร้าย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ขอให้คุณผู้ฟังเข้มแข็งไว้นะครับ ความรู้เหล่านี้ที่ผมได้ค้นหาและนำมาแบ่งปัน เพื่อหวังว่าอย่างน้อย ผมจะได้ช่วยเหลือใครสักคนครับ ให้เข้มแข็งขึ้นในวันที่อ่อนแอที่สุด ผมเองเคยอยู่จุดนั้นมาครับ และผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้าครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ สามารถติชมวิจารณ์คลิปผมได้นะครับ ผมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นเพื่อคุณผู้ฟังครับ สวัสดีครับผม